ร่วมจัดไปโดยยามาฮ่า พี่น้องครับ ปกติเนี่ยช่วงสุดท้ายสร้างอาร์ตแบบทีมชาติ มันจะเป็นการ collaboration กันระหว่างคุณวิวพงษ์ชนกนางงามนักกีฬา แล้วก็ศิลปินกับศิลปินที่เป็นแขกรับเชิญของเรา แต่วันนี้เนื่องจาก guest ของเราไม่ใช่คนธรรมดาผมจึงอยากลองของเขาฮะก่อนเริ่มอัดรายการไม่กี่วันเนี่ยนะฮะ ผมต้องการคิดโจทย์ยากๆ จึงบอกพี่เอไปว่าพี่ครับ นี่คือฝาชักโครกภาษาชาวบ้านฝาขี้ พี่ลองใช้ความอาร์ตสร้างสรรค์ให้มันไม่ขี้ขี้ยังไง โอ้แม่เจ้า พี่เอ จัดไปไม่มีใครคาดถึงโคตรช็อก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะพี่เอโอ้โหดีใจมากวันนี้เจอพี่เอของเรานะคะ บอกเลยว่าคนนี้เป็นคนไทยหัวใจฮอลแลนด์ค่ะ เพราะว่าเป็นทั้งครูสอนศิลปะ เป็นศิลปินที่หัวใจมีความอิสระมากๆ วันนี้ขอโทษนะคะคุณผู้ชมวิวมีอุปกรณ์มานิดนึงเป็นฝาคี
ครับ
ที่ไม่คี วิวเตรียมมา เพราะปกติแล้วถ้าเกิดเราเจอวาดแคนวาสวาดของอะไรเงี้ยก็อาจจะดูธรรมดาไปวิวเลยเอาสิ่งนี้มา และเห็นบอกว่าพี่เอเตรียมอะไรมาด้วยวันนี้
ครับ เมื่อผมได้โจทย์จากคุณวิวไปว่าเราจะมาทำอะไรร่วมกันกับฝาคีอะไรอย่างนี้นะ
ฝาคีซึ่งหนูจะบอกว่านี่หนูเพิ่งใช้เสร็จแล้วถอดออกมาเลย
โอ้โห
พูดเล่น
โอ้ย
<laughs>
ผมเห็นรูปทรงของอันนี้นะผมถือได้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะไม่เลอะไม่เลอะค่ะหนูยังไม่ได้
ผมเห็นรูปทรงของฝาชักโครกแล้วก็ความหมายของมันนะเนาะเรื่องการปลดทุกข์หรือว่าการเรามีความทุกข์อะไรเราก็ใส่ลงไปในนี้ผมก็นึกถึงแบบ
อ๋อ
มนุษย์ คือโดยเฉพาะผู้หญิงนะครับเรามีความทุกข์เราก็เก็บเอาไว้เหมือนกับเป็นเราเป็นแม่เราเป็นเมียเนาะเราก็เก็บเอาไว้เราก็ไม่พูดออกไปรวมๆแล้วมันมีจารีตวัฒนธรรมอะไรที่มันจะแบบ
อ๋อ
ปิดปากเราไว้แต่ในขณะเดียวกันด้วยหน้าที่นั้นน่ะมันก็ทำให้ผู้หญิงมีความสุขด้วยผมก็ตั้งคำถามว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อ๋อ คือถ้าเกิดสมมติระวัง จะเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ครับซึ่งเป็นไอเดียน้องวิวนะครับวางเอาไว้
วันนี้วิวก็เลยเตรียมสีที่เป็นแบบสีสันนิดนึงของพี่เอเขาอึมครึมไปแล้วเพราะว่ามันคือที่ปลดทุกข์
ครับ ครับ
ของวิวเมื่อปลดเสร็จมันต้องสดใสค่ะ เอาอะไรดีกว่ามา สีฟ้ามาสีเขียวสีเหลืองนะ
ไม่อันนี้มันบาง
เจ๊ดูดิ นี่เลยค่ะ นี่ฝากว่า นี่ ว้า ว้า
ก็คือพระเจ้าสร้างสรรค์มนุษย์ขึ้นมาครับ
อ่า
มนุษย์ก็สร้างสรรค์พระเจ้าเหมือนกันจากความเชื่อ
อ๋อโอเคเอาปรบมือพี่หน่อยค่ะ
อ่าฮะครับ ครับ เขาเรียกว่า mix media ครับ
Mix Media
mix media
ฝาขรี้
ฝาที่
ที่ไม่คลี่
กับงาน painting
งาน painting นี้ชื่อว่าอะไรพี่ตั้งชื่อหน่อย
มันก็คือที่ปลดทุกข์อะครับ
ที่ปลดทุกข์
ครับ
พี่เอฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากจะทำงานศิลปะหรือว่าแนะนำอะไรหน่อยเพราะพี่เอเป็นอาจารย์ด้วย
จริงๆอะศิลปะนะครับเขาชอบคิดกันว่าศิลปะมันเรื่องของความสุข
อยู่ไกลตัว
อยู่ไกลตัวเรื่องความสุขความสนุกสนานเรียนศิลปะมันง่ายๆจริงๆแล้วมันทำให้เราเข้าใจโลกไอ้ศิลปะเนี่ยมันเหมือนกับเป็นวิชาทางปรัชญามันทำให้เราเข้าใจชีวิตการวาดรูปเนี่ยมันก็คือทักษะอันหนึ่งที่เอาไปส่งเสริมศิลปะนั้นดังนั้นน่ะ
อ๋อ อืม อืม
เรียนศิลปะเนี่ยไม่ใช่ว่าง่ายแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ายากแล้วมันก็ทำให้เราเป็นคนเต็มคนเราทำให้เราแบบได้มองโลกได้
อืม กว้างขึ้น
กว้างขึ้นนะครับดังนั้นก็
อืม
ฝากไว้ว่าถ้าเราอยากเรียนศิลปะอะไรครับสนใจสิ่งรอบๆตัวอ่านหนังสือเดินทาง
ค่ะ
ไม่ใช่ว่ามันแค่กางเกงยีนผมยาวหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วหรือ
มันไม่ใช่อย่างนั้น
ครับมันไม่ใช่แค่นั้น
ทำให้เราเป็นคนมากขึ้นเอาอย่างนี้ดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคค่ะและสัปดาห์หน้าเราเจอกันใหม่ในรายการ Sport Mafia 5:45 น.ทางช่อง 36 นะคะวันนี้ขอขอบคุณพี่เอมากๆเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย